Follow คุณนะคะ เข้ามาดูโซเชียลคุณอาจจะใช้แอคหลุมนะคะ หรือว่าอาจจะใช้เว็บไซต์ที่แบบไม่ระบุตัวตนก็ได้ เวลาที่มีคนมาคุยกับคุณเนาะ ค่อนข้างหึง แล้วก็ เขาคนนี้เนี่ย มันเหมือนกับอยากนะคะ อยากที่จะทำความสัมพันธ์ ให้มันแบบก้าวหน้าขึ้นไปกว่าเดิมนะคะ แล้วก็ ในช่วงเวลานี้เนี่ย มันเป็นช่วงเวลาที่เขาแบบ อยากที่จะ เดินหน้า ถ้าเขามีอีโก้ตรงนั้นจะหายไปอย่างแน่นอนนะคะ ช่วงนี้แบบไม่ไหวแล้ว เพราะว่าค่อนข้างที่จะมีความซีเรียส ค่อนข้างจะเครียดเรื่องคุณ เขาเรียกว่าเครียดจนถึงจุดสุดยอดแล้ว <laughs> ยังไงก็ต้องมาทำในสิ่งที่เขาต้องการนะคะ อย่างที่ครูไอบอกไปว่าเลข 17 ที่เราเห็นเนาะ เลข 17 ที่เราเห็นเนี่ย มีความรู้สึกว่าคนคนนี้เนี่ย นับจากที่ 17 วันอะยังไงก็ต้องมีการ take action แล้วก็คลิปนี้อะค่ะ ใครขึ้นฟีดใครนะคะ แล้วก็ใครที่กดเข้ามาดูเนี่ย คุณอาจจะนึกถึงใครก็ได้ นะคะ คนคนนี้ต้องการส่งข้อความมาบอกคุณว่าเตรียมรับ ความเซอร์ไพรส์จากเขาได้เลยนะคะ ความเซอร์ไพรส์จากเขาคนนั้นอาจจะเป็นในเรื่องของข้อความนะคะ หรืออาจจะเป็นในเรื่องของของขวัญของฝากก็ได้ เพราะว่าคนคนนี้เคยเป็นคนที่คุณรักมากๆนะคะ แล้วก็ มีในลักษณะของเขาเรียกว่าสายผูกพันอ่ะเขาเรียกว่าด้ายแดงอ่ะผูกกันอยู่นะคะ แล้วก็ในช่วงเวลาที่คุณไม่ตามเขาแล้วอ่ะคนคนนี้ก็จะเป็นฝ่ายแบบไล่ล่าคุณเองนะคะ โอเค ขอใบสุดท้ายว่า เขาอยากจะบอกอะไรเพิ่มเติมให้คุณได้รับทราบนะคะ เดี๋ยวเรามาดูกันนะคะ ว่าใบสุดท้ายที่เขาต้องการอยากสื่อสารให้คุณได้รับทราบนั้นเป็นอย่างไรนะคะ ว้าว ไพ่ใบนี้หมายถึงทางการนะคะ เกียรติยศ การ เขาเรียกว่าการให้เกียรติ ดังนั้นใครที่อยู่ในสถานการณ์ที่มันไม่ชัดเจนเด้อ17 วันนี้มีโอกาสนะคะ ที่ความสัมพันธ์ระหว่างคุณเนี่ยเขาจะชัดเจน แล้วก็อะไรก็ตามแต่นะคะ ที่คุณต้องการอ่ะมันจะมีความหนักแน่นนะคะ มันจะมีความจริงปรากฏอยู่ในนั้นนะคะ ก็ถือได้ว่าคนที่เข้ามาเจอคลิปนี้ เป็นช่วงเวลาที่ความรักของคุณเบ่งบานนะคะ แล้วก็อะไรก็ตามแต่ที่คุณต้องการ โดยเฉพาะในเรื่องของความรัก ก็จะทำให้คุณสมหวัง หรือว่าดึงดูดในสิ่งที่คุณต้องการได้ เป็นช่วงที่ energy ของความรักที่ขึ้นสูง เขาเรียกว่าแสงแห่งรักกำลังเข้ามาในชีวิตคุณแล้วเนาะ แสงแห่งรักกำลังเข้ามาในชีวิตคุณแล้ว จะทำให้คุณแบบราบรื่นในเรื่องของความรัก แล้วก็พบเจอกับความรักที่ดี ดังนั้นใครนะคะที่เข้ามาเจอคลิปนี้หมายเลข 22 เป็นหมายเลขในเรื่องของความรักเมตตามหานิยมนะคะ แล้วก็เห็น 17 ด้วย ใครที่เข้ามาเจอคลิปนี้นะคะ กดหัวใจกดแชร์นะคะ แล้วก็ยืนยันน้อมรับพลังงานดีๆแบบนี้นะคะ ยืนยันน้อมรับพลังงานดีๆแบบนี้ด้วยหมายเลข 2217 นะคะ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าวันนี้ไปแล้ว สวัสดีค่ะ